แจกสูตรไข่ม้วนนะคะ ซึ่งเอ้ยแจกไปหลายรอบเหลือเกิน แต่ก็ยังไม่วายนะคะ มีคนมาขออยู่เรื่อยๆเลย ขอสูตรไข่ม้วนเนี่ย น่าจะเป็นแม่ป้าที่เข้ามาใหม่นะคะอ่ารวมตัวกันมาค่ะ ใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ มิรินหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้เลยโคเลให้เข้ากันค่ะ นี่เป็นสูตร standard เลยนะ ถ้าใครแบบสะดวกใส่มายองเนสเพิ่มเข้าไปอีกใส่ลงไปได้ค่ะ แต่นี่คือบอกสูตร
ค่ะ
standard ที่ไม่ต้องพิถีพิถันปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ มีแค่สามสิ่งนี้ไข่ม้วนคุณก็จะทรงพระจึ้งนะคะ แล้วก็ทำตามดิฉันเลยค่ะ ใช้ไฟไฟเท่าไหร่ล่ะประมาณที่เห็นนั่นแหละค่ะ เปิดให้ดูอยู่ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยไฟอ่ะสองไฟชั้นสี่นั่นแหละเท่านี้เลย ใช้ไฟวงในนะวงในสุดๆนะเธอ ไฟลีลีหน่อยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะไฟอ่อนเหรอ แล้วก็ค่อยๆบรรจงเทไข่ลงไปนะทีละนิดเดียวอย่าไปเทเยอะเธอ คือถ้าเทเยอะเนี่ยกว่าไข่ด้านในจะสุกนะเธอ มันต้องรอนานแล้วมันทำให้การจี่เนี่ยนานขึ้น มันจะทำให้ไข่กระด้าง เธอต้องค่อยๆทำไปเหมือนฉันนี่แหละเออเนี่ยค่อยๆทำไปนะคะ เทนิดเดียวพอแล้วก็ปิ้นอ่ะม้วนแล้วก็ปิ้นปิ้นแล้วก็ม้วนอย่างเงี้ยค่ะเธอ โอเคนะคะสำหรับใครที่ถามหาสูตรไข่ม้วนตอบให้แล้วนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ วันดีคืนดีฉันเบื่อฉันก็ใส่มายอง วันดีคืนดีฉันเบื่อฉันก็ใส่โน่นนี่นั่นน่ะแต่ว่าสูตร standard ก็คือสูตรนี้เลยค่ะที่ตายตัวนะ ไม่วายถามกันเข้ามาอีกว่าพี่ทำไข่ม้วนทุกวันเลยไม่เบื่อเหรอคะ มันก็ไม่ทุกวันหรอก แต่ว่าฉันเลือกทำคลิปวันที่ทำไข่ม้วนแค่นั้นเอง เพราะว่าอะไรคะ มันเป็น signature ประจำช่องไปแล้วค่ะเนี่ยเราก็จะตัดให้ดูเพราะฉากนี้แม่ป้า request กันเข้ามาเยอะ เพราะว่าอยากดูดิฉันตัดไข่อะค่ะ เธอค่ะ เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง แต่ป้าชอบดูดิฉันก็เลยชอบทำให้ดูเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชอบดูค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะเออแต่ก็เท่ากันอยู่นิดนึงนะคะ จะเล่าอะไรให้ฟังเธอ ทุกวันนี้บักอร่อย enjoy ในการเข้ากล้องเข้าเฟรมเข้าวิดีโอกับดิฉันมากขึ้นมากขึ้นเพราะอะไรคะนางบอกว่าเฮ้ยสนุกดีอ่ะคนไทยชอบดูอะไรแปลกๆเนาะกูเลยถามว่าอะไรแปลกๆอะไรที่มันแปลกเหรอก็ผมไงผมเป็นอะไรที่มันแปลกๆแล้วคนก็ชอบดูกันจังเลยเนาะ <laughs> ซึ่งกูก็เลยเออจริงว่ะคนไทยชอบดูอะไรแปลกๆ <laughs> ซึ่งฉันและสามีเป็นสองผัวเมียที่แปลกที่สุดในโลกแล้วค่ะคุณพี่ บักอร่อยก็เลยทำการสนอง need ป้าๆโดยการนี่แหละค่ะผูผูโผล่โผล่กล้องไปเรื่อยนะคะ แล้วก็บางวันก็เป็นพรีเซนเตอร์เองเลยค่ะนะคะ สปอนเข้าก็เพราะบักอร่อยก็มีเยอะนะคะ หลายแบรนด์อยู่ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เอ็นดูช่องดิฉันนะคะเออแล้วก็เอ็นดูผัวดิฉันด้วยทำให้ดิฉันเออมีการมีงานทำค่ะ ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ บักอร่อยก็เต็มใจนะโอ้โหเห็นสปอนเซอร์เข้าก็แบบว่าโอ้โห
ประ
หนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ท่านหนึ่งซึ่งเปล่าอ่ะเขาจ้างเนาะเขาจ้างเราชานะเป็นคนทำอะไรต้องมีแผนงานนะเธอ ซึ่งบักอร่อยบอกว่ากรุณาเขียนชื่อผมลงไปในแผนงานคุณด้วยนะครับว่าสั้นเธอ เธอเขาเขาจริงจังขนาดนั้นเลยนะ ดิฉันและสามีก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ป้านะคะ ที่มามุงดูจนทำให้เออสปอนซงสปอนเซอร์เนี่ยเข้ามากันอย่างล้นหลามขอบคุณป้าป้าอีกครั้งนะคะที่
ขอบ
support พวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ